สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด วันนี้มาเชิญชวนพี่น้องชาวนาช่วยกันส่งเสียงดังๆ ให้ไปถึงนบข ขอให้ช่วยไร่ละพันนาปรังด้วยนะครับ เนื่องจากวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด ก็คือวันพรุ่งนี้ นบข หรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ หรือว่านบข ชุดใหญ่จะมีการประชุมกัน คงจะพิจารณาเรื่องช่วย นาปีบ้าง ช่วยนาปรังบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เท่าที่ฟังสสบิ๊ก สสชัชวาลแพทยาไทยพูด นะครับ ก็ดูเหมือนว่าข้อเสนอของกรมการข้าวเสนอไปยังนบขนั้น ให้ช่วยหรือไม่ช่วยไร่ละพันนาปรังนั้น ข้อเสนอมีถึงเก้าข้อนั้น ฟังดูแล้วมันเหมือนเหมือนกับ การที่จะช่วยไร่ละพันนาปรังเนี่ยจะมีอุปสรรคมาก ก็เกรงว่าพี่น้อง ไร่ละพันนาปรังเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ก็เกรงอย่างนั้น ก็จึงวันนี้นะครับ เรานำท่านผู้ชมไปชมคลิปที่ท่านสสบิ๊ก สสชัชวาลแพทยาไทยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วยคลิปนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ท่านโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ของท่าน เรียกร้องไปยังนบขให้ ให้ให้ช่วย ชาวนาปรังไร่ละพันนี่แหละครับ เมื่อพี่น้องดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้ไปถึงให้ไปถึงนบขให้ช่วยชาวนาไร่ละพันนาปรังด้วยนะครับ ฟังเสียงสสบิ๊ก สสชัชวาลแพทยาไทยพูดทางคลิปที่โพสต์ลงทางเพจ เฟซบุ๊ก เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ท่านว่าอย่างไรฟังครับ
พี่น้องสวัสดีครับผมสสบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยร้อยเอ็ดเขตเจ็ดมาเบื้องหน้าพี่น้องครับมือนี่มาดูนาครับเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งเติบอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับจะขออัปเดตพี่น้องเกษตรกรชาวนาหน่อยครับโดยเฉพาะนาปังหลายคนถามมาว่า นาปังมันจะไม่ได้จริงๆเหรอนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้นะครับแต่รู้แค่ว่าอีกสองวันนั่นก็คือวันที่สิบสาม สิงหานะครับวันพุธที่สิบสามสิงหาหกแปดนี้นบขชุดใหญ่เนี่ย จะมีการประชุมไม่ว่าจะเป็นด้านผลิตด้านตลาดจะเข้าประชุมหมดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพาณิชย์เกษตรจะเข้าวันนั้นแล้วเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องนาปังนั่นแหละครับว่าจะเอาอย่างไรต่อถามผมนะครับผมก็หนักใจอย่างที่ผมได้นำเรียนแล้วผมมาดูรายละเอียดที่กรมการข้าวทำข้อเสนอเสนอให้นบขแล้วเนี่ยทั้งเก้าข้อเนี่ยผมก็เป็นกังวลใจนะครับว่ารัฐบาลอาจจะไม่พิจารณาแต่ก็ได้แต่ สะท้อนเสียงนี้ นะครับผ่านไปยังพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันนั่นแหละครับช่วยกันให้กำลังใจนบขชุดใหญ่นะครับให้เขาเห็นถึงความลำบากของพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ว่าจะเป็นนาปังนาปีแต่ในส่วนของนาปีผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะเคยทำมาแล้วก็คงต้องทำต่อไปอาจจะติดปัญหาตรงที่นาปังนี่แหละครับก็ฝากพี่น้องครับขอให้ช่วยกันผมคนเดียวมันมันทำอะไรได้ไม่เยอะหรอกครับพี่น้องครับต้องขอให้พี่น้องช่วยกันถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้ว ก็กดแชร์กดไลค์ส่งต่อไปให้ถึงทางนบขเขาครับว่าพี่น้องชาวนาที่เดือดร้อนจริงๆปีที่ผ่านมาปีหกแปดเนี่ยนาปังต้นทุนผลิตสูงขายข้าวได้แค่ห้าหกพันต้นทุนเราก็ไปหมดแล้วครับ หกพัน เจ็ดพัน มันแทบไม่ได้อะไรเลยเพราะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะช่วยได้ก็คือมาตรการช่วยเหลือนี่แหละครับท่านได้ประกาศไว้แล้วครับว่าท่านจะช่วยเหลือนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังไงท่านก็ควรต้องทำให้ได้เป็นกำลังใจให้ทางนบขนะครับก็นำเรียนพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันครับส่งต่อความรู้สึกไปถึงผู้มีอำนาจให้ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาด้วยครับขอบพระคุณครับ
วอนมิตรเพื่อนเพลง ขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล